สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง ดิฉันอาจารย์ฟางรายงานตัวค่ะ วันนี้เราจะมาย้อนคดีดัง เด็กหญิงรัตนาคนระลึกชาติกับศาสนาและวิทยาศาสตร์ ตายแล้วไปไหน หลายๆคนคงจะมีคำถามนี้อยู่ในใจ สังคมไทยเรามีความเชื่อการเวียนว่ายตายเกิด และหลายครั้งจะมีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้น คือการระลึกชาติ คนระลึกชาติที่เคยเป็นข่าวดังมาแล้วหลายครั้ง เรื่องแรกเมื่อปีพ.ศ. 2521 ได้มีข่าวครึกโครมเกี่ยวกับเด็กหญิงรัตนา อัฐพรพิสาร อายุ 14 ปี ระบุว่าชาติที่แล้วเธอคือนางกิมลัน โดยตายตั้งแต่ปีพ.ศ. 2505 ในชาติที่แล้วเคยเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการแบงก์ตราดอกบัว สาขาศรีราชา ผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เผยว่าเด็กหญิงรัตนาเกิดเมื่อปี 2507 หลังจากนางกิมลันตายได้2 ปี ทุกคนที่เจอเด็กหญิงรัตนาล้วนบอกว่ามีความละม้ายกับนางกิมลันเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องที่จะถูกกล่าวขวัญถึงนี้ เด็กหญิงรัตนาจำที่ฝังกระดูกของนางกิมลันได้ และยังบอกลูกหลานนางกิมลันว่าทำตามพินัยกรรมไม่ถูกต้อง เรื่องนี้ทำเอาญาติถึงกับงง และเป็นจริงอย่างที่เด็กหญิงรัตนาบอกทุกอย่าง ครอบครัวของเด็กหญิงรัตนาบอกกับสื่อในสมัยนั้นว่า เธอเริ่มพูดจาแปลกๆ จนชาวบ้านตกใจตั้งแต่ 5 ขวบ หลังจากวันหนึ่งเธอได้ไปที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ จากนั้นได้เข้าทักทายแม่ชีคนหนึ่งที่เคยสนิทด้วยเมื่อชาติก่อน เมื่อมีการสอบถามจึงได้มีการลองของกันเกิดขึ้น โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่ง นามว่าท่านรอง เรียนจบปริญญา7ประโยค ได้ขอพระพิมลธรรม หรือชาวบ้านเรียกว่าเจ้าคุณใหญ่ ไปเชิญพ่อของเด็กหญิงรัตนามาพบ พร้อมกับได้ซักไซ้เด็กหญิงรัตนาในวัย5 ขวบ ตายแล้วไปไหน ท่านรองถาม ตายของผู้อื่นเป็นอย่างไรไม่ทราบ แต่ของเราเมื่อชาติก่อนเป็นนางกิมลัน มีเทวดาเอารถมารับ แล้วแล่นช้าๆ ขึ้นไปสูงอย่างดาวดึงส์เพื่อดูบ้านของพ่อและของตัวเองอยู่บนนั้น เด็กหญิงรัตนาพูดยังไม่ทันจบดี ท่านรองคว้าทันควันว่าบนดาวดึงส์มีบ้านคนหรือ เด็กหญิงรัตนาตอบอย่างโกรธ บ้านคนบนนั้นเขาเรียกวิมาน เราอยู่บ้านหรือวิมานเพียงคนเดียว หลังจากนั้นไม่นานตรงกับวันพระใหญ่ พระอินทร์ก็พาไปไหว้พระธาตุ ถึงตอนนี้ท่านรองถามว่าพระธาตุคืออะไร เด็กหญิงรัตนาเอามือดึงเส้นผมที่ศีรษะแล้วบอกว่านี่ไงเขาเรียกว่าพระธาตุจุฬา เมื่อเด็กหญิงรัตนาในวัย5 ขวบตอบ ท่านรองถึงกับนิ่งอึ้งไป แล้วเกิดมาเป็นเด็กหญิงรัตนาได้อย่างไร ท่านรองยังถามต่อ ขึ้นคอช้างมา บนดาวดึงส์มีหญ้าให้ช้างหรือม้ากินหรือ ข้างบนเขากินบุญไม่ได้กินหญ้าอย่างโลกข้างล่าง คนข้างบนเขากินบุญถึงได้ไม่ลำบาก เด็กหญิงรัตนาตอบสวนอีก ถึงตอนนั้นพระพิมลธรรมที่นั่งฟังการซักถามถึงกับหัวเราะชอบใจ แล้วพูดเปรยๆว่าเป็นยังไงปะเรียน7ประโยคถูกเด็กตอกซะหน้าหงายเชียวนะ จากนั้นท่านรองท่านนี้ก็ไม่ถามต่อ นอกจากเรื่องของเด็กหญิงรัตนาแล้วยังมีที่เรื่องน่าเหลือเชื่ออีก ก็คือกรณีน้องจิ๋วหรือเด็กหญิงทิพวรรณอรุณสิริ อายุ 13 ปี เรื่องนี้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2541 ที่จังหวัดอุทัยธานี โดยพบเด็กหญิงเป็นใบ้ แต่หูฟังพอได้ยิน จบแค่ป.2 แต่เขียนภาษาจีนได้ปลอ น้องจิ๋วอ้างว่า ชาติปางก่อน ตัวเองเป็นคนรับใช้ของเจ้าแม่กวนอิม แต่ถูกสาปโดยไม่บอกว่าทำอะไรผิด จากนั้นก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่แปลกคือน้องจิ๋วสามารถเขียนภาษาจีนได้ ทั้งที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ซึ่งผู้รู้บอกว่าภาษาที่น้องจิ๋วเขียนคือภาษาจีนแต้จิ๋ว โดยมีเรื่องราวของเทพยดาบนสวรรค์ตามตำนานจีน การระลึกชาติในทางศาสนา พระอาจารย์สมพงษ์ รัตนโสโมครัตน์ พระนักเทศน์ชื่อดัง เคยให้สัมภาษณ์ว่าการระลึกชาติเป็นความวิเศษของจิตอย่างหนึ่ง สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยฌานของผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งมนุษย์ทุกคนสามารถระลึกชาติได้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน สามารถนึกย้อนเรื่องราวไปกี่ภพกี่ชาติก็ได้ ขึ้นอยู่กับภาวะจิตที่นิ่ง ทั้งนี้ ญาณวิเศษที่พระพุทธเจ้าใช้บรรลุการระลึกชาติได้ คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ เป็นญาณขั้นต้น สำหรับการทำสมาธิโดยหลักการมี3ระดับได้แก่ 1. ขณิกะสมาธิ คือสมาธิชั่วครู่ ชั่วขณะหนึ่ง เป็นสมาธิขั้นต้นที่บุคคลทั่วไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในการงานประจำวัน 2. อุปจารสมาธิ คือสมาธิตั้งได้นานสักระยะ ใกล้ที่จะได้ฌานแล้ว เกิดนิมิตต่างๆ เช่นเห็นแสงสว่างอยู่ระยะหนึ่ง 3. อัปปนาสมาธิ คือสมาธิแน่วแน่ถึงฌาน เป็นการทำสมาธิขั้นสูงสุด ดังนั้นถ้าเรานั่งสมาธิบ่อยๆ มีภาวะจิตนิ่ง ก็สามารถจะระลึกชาติได้ แต่ถ้ามองในด้านวิทยาศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดร.ชัยวัฒน์ ผู้คร่ำวอดในวงการวิทยาศาสตร์ เคยให้สัมภาษณ์ว่าวิทยาศาสตร์กับพระพุทธศาสนาในเรื่องของการกำเนิดที่จะไปโยงเรื่องระลึกชาตินั้น มีส่วนที่ขัดแย้งกัน สิ่งที่จะศึกษาเรื่องการระลึกชาติได้อย่างชัดเจน ก็คือเรื่องของวิญญาณ เพราะว่าวิญญาณเป็นสื่อหลักในการให้กำเนิดชีวิตแบบโอปปาติกะ แต่ในทางวิทยาศาสตร์มีแนวโน้มที่สูงมากถึง 90% ว่าอาจจะไม่มีชาติภพ เพราะว่าวิทยาศาสตร์นั้นจะต้องหาสิ่งที่ศึกษาได้แน่นอน และศึกษาหมดทั้งในเรื่องของผีอะไรต่างๆ ส่วนใหญ่ก็ยังมีคำอธิบายได้ แต่ก็ยังมีส่วนที่ยังอธิบายไม่ได้อยู่ ก่อนจะลาขอทิ้งท้ายเรื่องของคุณทวีศักดิ์ที่ได้เขียนเล่าว่า ผมก็ไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหน แต่เคยตายครั้งหนึ่ง ตอนชนหมาดำตอนตีสอง กระเด็นออกจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วยืนขึ้น ไม่รู้ตัวเองที่ยืนขึ้นเป็นวิญญาณ มีเงาดำยืนอยู่ประมาณ 15 เมตร บ้านนั้นถูกฆ่าเรื่องยาเสพติด รอบข้างไม่มีอะไร เป็นสีดำหมด ไม่มีบ้าน ได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอน เงานั้นก็ไม่เดินมาทางผม ผมก็ไม่เดินไป ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ จนได้สติ พี่ที่ซ้อนท้าย ที่ห้อยพระ เขาบอกว่าผมหลับไปนานครึ่งชั่วโมง เรียกยังไงก็ไม่ตื่น ตรงตามที่หมอดูบอกไว้ ตอนเมื่อผมอายุ 15 ปี ทักไว้ว่าอายุ 19 จะตายครั้งหนึ่ง จำอะไรไม่ได้ ความจำสั้นไปชั่วครู่หนึ่ง ตอนนั้น ให้นึกถึงพ่อแม่ก่อน แล้วจะเริ่มจำได้ทีละนิด ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าตามหัวโค้งจะมีวิญญาณเร่ร่อนอยู่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อยากจะขอให้ทุกคนทำความดีไว้เยอะๆ ความดีนั้นจะได้ติดตัวไป ท่านผู้ฟังเชื่อหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องของการระลึกชาติตายแล้วฟื้น ถึงแม้ว่าศาสนาพุทธจะสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด แต่ก็มีคำถามที่คาใจของดิฉันมาตั้งแต่เด็กๆ วิญญาณเกิดมาจากไหน ถ้าไม่มีดวงวิญญาณก็คงไม่มีการเกิด ไม่มีคำว่าเวรกรรม บางคนที่บอกว่าเห็นผี เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า บางคนระลึกชาติได้ คนพวกนี้เขาอาจจะมีบุญเก่าที่สะสม เลยมีญาณพิเศษ เรื่องนี้ท่านจะเชื่อหรือไม่ ก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับฟังของแต่ละท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ